คุณเปรี้ยวนะครับคุณเปรี้ยวสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเปรี้ยวมีปัญหาเรื่องของวุ้นในตาเสื่อม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ทราบสาเหตุไหมฮะว่าเป็นเพราะอะไร
เท่าที่ไปหาคุณหมอมาก็น่าจะใช้สายตาเยอะ
ใช้สายตาเยอะจากการมอง
ใช่ทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา เริ่มจากเป็นจุดดำๆก่อน
เป็นจุด
เป็นจุดสีดำก่อน แล้วก็มีหยักไย่นิดนึง
อืมครับ
ตัวหยักไย่มันก็เริ่มเยอะขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็เลยถามคุณหมอว่าแล้วไม่มีวิธีการรักษา หมอบอกว่าก็ไม่มี ให้เราสังเกตอาการเอาเอง
ครับ
ก็คือถ้ามีสายฟ้าแป๊บๆเนี่ยต้องรีบไปหาหมอทันที แสดงว่าเริ่มมีอาการของ
โอ้
จอประสาทตาเสื่อม มีโอกาสตาบอด
ยาก็ไม่มี
ใช่ค่ะ
วิธีรักษาก็ไม่มี
ก็ไม่มี พอได้มารู้จักงานวิจัยของแอปโก้นะคะ
ครับ
ซึ่งก็ได้ติดตามอยู่ว่าแอปโก้เนี่ยเขามีงานวิจัยหลายตัวเริ่มจากพวกข้อเข่าอย่างอื่นนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็มี
อืมอืม
เพิ่มเรื่องตาเข้ามาด้วยใช่ค่ะ
เรื่องสายตาเข้ามาอ่าฮะ
ก็ เราก็เลยทดลองใช้ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีทางรักษาอยู่แล้วถูกไหมคะ
ครับ
เราก็ลองใช้ดูใช้ไป 5 วันนะคะ ตัวจุดดำๆกับตัวหยักไย่ที่มันมีอยู่มันก็หายไป 50% เลยอะค่ะ
ไม่ตกใจเหรอฮะ
ไม่ตกใจอะค่ะ เพราะว่าเรารู้จักงานวิจัยของแอปโก้อะค่ะ แล้วก็ศึกษาว่าเขามีงานวิจัยจริงๆ
อ๋อ
มีนักวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วมีการทดลอง แล้วท่านอาจารย์พิเชษฐ์เขาก็ศึกษาเรื่องนี้มาเป็นเวลานานมาก
คือฟังเรื่องหลักการในการที่จะช่วยอาการเนี่ยก็มีความเชื่อมั่นอยู่เป็นทุนอยู่แล้วพอ 5วันผ่านไปยิ่งเห็นผล
ใช่ค่ะ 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 ค่ะ ยิ่งเห็นผลใช่ค่ะ
ก็ยิ่งยืนยันเลยว่า
ว่าหายแน่ๆ
หายแน่ๆ
<laughs>
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไปมันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin 1 beta interleukin 6 interleukin 17 TNF alpha และ interferon gamma แอปโกแคปคือนวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ 15 นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลง เหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้น อาการผิดปกติของตา ลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้ว เราก็จะพบว่าหลังจาก 15 วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามาก ๆ คือ TNF alpha ลดลง 93% นะครับ Anti TNF เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี TNF มันมากเกินไป ของเรา 15 วันมันเหลืออยู่แค่ 7%เนี่ย เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเรา ซึ่งเราเรียกว่า Apco Essence นะครับ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ 15 วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ300 ml นะครับ สิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับ พบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีน้ำเงินนะครับ ก็จะลดลงนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า TNF alpha interferon gamma interleukin 1 beta interleukin 6 แล้วก็ interleukin 17 ลดลงทั้งนั้นเพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin 18 เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลง ซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อม แล้ว interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา โอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุด Apco Essence เนี่ยนะครับ ไอสารสีส้ม แถวสีส้มแถวแรกนะครับ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไป ในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ไม่ลด คือ interleukin 18 เพิ่มขึ้นมา 50%ในวันที่ 15 นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเรา เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่ให้สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้ เพราะมีการเพิ่ม interleukin 18 ขึ้นมา จอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับ ไม่ให้มันเลือดไหลออกมา ก็คือไปใช้สาร interleukin 18 ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเลือด ไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับ ฉีดเข้าไปในเส้นเลือด ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มถึง interleukin 18 ด้วยการดื่ม Apco Essence ยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอน
วันนี้รายการสุขและสวยลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ